จะขอกระสาปันนะอูละบัดในนะว่าจะหังนักอีนายจนวันไตห้องอากาโลกนี่นะไอตึกมาหังไผ่ลังในตัวในกลับไปนอนนะรวมห้องก่อนว่าไอจุจ้างปีกินปลาก่อนว่าไอจุจ้างปีกินปลาก่อนว่าไอจุจ้างปีกินปลาก่อนว่าไอมุสาจ้างเสืองอิ่มตองนี่มันยาก
เจ้า เอะลวกละมาก่อนก้อย
เออ๊ โอ้มาได้กรรมดีสักกรรมเฮ้ย จ้า
ก็โทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีลูกสองก็โทษทีก็จะตรีตราจองไอ้บอกน้องว่าพี่โสดสิงสิง
นั่นแหละห้องเพลงเอวะ แตดแตดแตด
หนูไม่รู้
แตดแตดแตด
ว่ามีแฟน
แตดแตดแตด
เห็นหมอดแม่นละสูตรเสียบเนียบนิ่ง
แตดแตดแตด
หนูไม่รู้
แตดแตดแตด
จริงๆ
แตดแตดแตด
ว่าเขามีละยอดจริงคอยห่วงก็โทษทีโทษทีโทษทีที่ไปสีคนมีคู่ควงอายแต่งกลับมาบอกก็ว่าบ่มีเมียห่วงมีเมียควงบาทากะมาโอปากคำใดก็ว่าบ่มีบ่มีมาลู่ดมของดีเล่นบ่ได้หูบ่หูจุบ่ได้หูบ่หูเล่นบ่ได้หูบ่หู
ไหนไหนไหน อ๋อ อ๋ออ๋อ กินนะนังกินนะนัง
ว่าอย่างก็ ฮะ
กินนะนัง
เอ๊ะอย่างก็
กินนะนัง
เป็นหยัง
ซอยด้วย
เป็นหยังซ้อยหยัง
ซอยด้วย
เนี่ยหยังเจ้า
มันเหม็น
มันเป็นหยัง
ไม่หี
เอ๊ะ อ๋อตะกี้จังปีเขาบอกน้องอะว่าไอ้ฮะ
บัดได้เนอะกินนี่บัดได้เนอะ
ไม่ได้กะ
มาถึงเวลาแล้วอ่ะ
ไปใจน่ะป่นปิ้งปลาหมึกว่ะ
เออ โอ้โหขนาดตั้งแต่ปุ่นยังสวดอยู่มาหากัน ดู ไปสวดน้ำปุ่นมาแหละ
ฮีไอ้อย่างมันมาสวดได้บวชกับมาได้บวช
โอ้ทำไผ่ฮีอ่ะฮีชูนะกะ
เอ๊ะหนอ
อืม ก็ว่าจะไปว่ากำหยาบ
ฮะ บ่ได้ว่ายาบอกกับไอ้ว่าหีสวดอ่ะฮะ
เจ้าเกิดปีไหนยายจึงใหญ่
แล้วเนี่ยนะนะ
เจ้าเกิดปีเจยหรือไม่ก็ปีสโล
อ๋อ
คนยังอย่างใด ใหญ่ละเต้าเข่งปลาทู มองแล้วแล้วมันไม่น่าดูคนหัวฟูฟูมันหัวจางซึ้ง
ป่นว่าจะไปไปยุ่งกับเขา
ยุ่งอย่างไปจะยุ่งเราเอาไปเทียบน้อยเดียวบัดใดเอาสวัสดีครับผม จอดรถตามหลังก่อนนะ
ตะกี้ไผ่ปิ้งปลาหมึกนะเจ้า บะมีก้ามีไผ่ปิ้งปลาหมึกก้า
มามี
กะอ้ายจมเหม็นอ่ะ
มีชูเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีมอมเนี่ย
อย่าไปยืนอย่าไปยืนใกล้พัดลม
โอ้ยมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว
แต่กะเจ้า
โอ้
เหม็นเหรอ
กับเมนมาเมนพ้องกันนะ
ฮะ
เดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
นี่หยัง
ก่อนจ้างปี โอ้ก็จ้างปีไปล้มแล้วมีผายเป่าแล้วเนอะ
แต่กะเจ้าเหม็นแล้วกะ
เอาเซินนั่งเซินนั่ง
อ๋อเหม็นละ
เซินนั่ง
อ่ะซื้อนั่งเนาะ
เออเซินนั่ง
ชามยากะปิ
เออ เอามานั่งเนี่ยเอาเอาไปชอเอา โอ้แต่บึดขาบึดใจบึดขึ้นบึดลงเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเนี่ยเดี๋ยวก่อนเนาะ
อ่ะอ่ะอ่ะก็เขา
จะไปมาล่อนะจะไปมาล่อนะเออ
บาใจเขาว่าไอ้ายมีเมียแล้วเอียดตะแกะ ตะแกะเขาลักบอกมา
ใคร
ไอ้ายอ่ะ
นี่นะ
เจ้า
ใครว่า
น่ะฮะ
จะไปว่าไปเลยเมียมีเมียพี่ต้องมากะเนาะ
อ๋อได้ก็บอกเมีย
ถ้าเมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
อ๋อ ฮ้องเพลงได้ก่อน
ได้กะ
ฮ้องว่าได
เมียเมียเมียพี่ต้องมา
อี
ที่เมียไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
แต่กะเจ้า
เมียมีเมียพี่ต้องมาที่เมียมามาก็เพราะอีตาลุตอง
เอ้ยเปิงว่ะเปิงเอาเมียไปส่งบ้านอะกะ
เออ เอ๊ะมันยังเหม็นอยู่ตามไปเลยนะ
มินอะอย่างล้ำเหลือ
โหนะ เอาขึ้นหน่อย เออ ห้ามให้มันโผล่ออกมาเด้อ เอาเอาอึดเอา ป้าซอไหม
ฮะ
ซอไหมเอา
เอาซ้อใหม่เนาะ
นั่งไกลๆหน่อย มาจ้างซึ้งไปไหมปะ
ก็ตัวบอกว่านั่งไกลๆตัวเขามานั่งใกล้เปิดนะแน่จริงตัวก็มานั่งนี่กะนี่นั่งนี่เอาคดไปนั่งนี่
เนี่ย นี่เหรออ๋อพอแล้วเอาตีนจี้วะ
เออนั่งนี่ อ่ะนั่งเจ้าอ่ะมานั่งใกล้เปิ้นเกินนะแก
เออ
เออเนาะ
เออเออสาวพะเยาไปอี้ตาเมตา
ถ้านั่งนี่อ่ะมันก็เหม็นนะกะถ้านั่งนี่มันก็ยังแขวนหน่อยอ่ะ
ป้าป้าป้าจะมามาก้อยแน่นี่
แล้วมันเป็นอย่างไร
อ๋อ นักแกนะอีนี่นะเอาอีนี้วะ <laughs> น้องนี้อีกอะเนาะ
เอเนาะ
เอออู้กับมันม่วนกะซอกับมันม่วนกะ
โซ่นะก็อู้กับน้องมันม่วนกะ
เออจะไปอ้อนกะ อันนี้ปั้นตอกกันจีบกันเกี้ยวกันไปยาเป็นยัง
เจ้า
อันนี้ได้บัตเตอร์โอ้ตายกะซออย่างเงี้ย เอาบอกเอาใหม่บอกเอาใหม่เนาะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เจ้า
เอออันกะเจ้าอีกว่าเอ้ยก็มาอ้วกอีกแต่แจ้นม่วนเหรอฮะเนาะ
ห้ามออกมาเตะนะเด้อ ห้ามออกมาเตะนี่ตัวเอง
เจ้า
เอาเอาเชิญนั่งเชิญนั่ง
ฮะ
ห้ามออกมาเตะนี่ตัวเอง
เตะไอ้กะเจ้า
โอ้ห้ามเอามาเตะหัว เอาละตัวพายตัวมันเนอะ
อ๋อเจ้า บะยุ่งก็เปิดละ
เอาไปยุ่งห้ามไปยุ่งเปิ้น อยู่คนเจ้าคนแจงเนาะเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่เนาะ <laughs> โอ้ ซอม่วนๆกับน้องทิพวรรณ จีบกันบ่
ละน้อง
โอ้ เป็นหน้างามๆอยากจะมาโคตรได้กะ อ่า
จีบละน้อง
เนี่ยเอาเว้ย มันเกิดปบัตตอนมา
จีบละน้อง
โอ้ ไอ้ยังมาซออ่ะมาซอแล้ว
โอ้ก็ตัวก็ขึ้นเลย
อ๋อ มาปะนะวันนาที่ก็ดีก็ใจก็เตะก็ตอกกะงานนะว่างานนั้นวัดก็ได้บ้านน้องก็ตัวเอกันนะได้นะแมงก็ต้องกับอีน้องอาทิตย์พวันมันก็จัดงามนี่ก็ยังนักอ้อยลอยปะนะวันนั้นนี้ก็ไอ้ดีใจกะเตะบอกมาปีนะเมียก็จ้างซอกับป้าหงนะคอซอยนะไปบ่ละอีนายสาวน้อยนะไปบอกน้องทิมละพวัน
อ๋อไปไหนเจ้า
อืม ที่บ้าน กับมีกันนะมีงานนะได้แม่งนั่งชิดในตึงนะบัติดตีบนพามก็ได้นะเปิงใจน้องอาทิตย์นะพระวันบาซีบาสามนะว่าจะลอยกำน้อยก็ยังแม่ก็เตะบางอกก็ยังแม่ก็เต็มใจจะคือไอ้นะวันใดละเหือกไอ้จะปอนย่อย นั่งใกล้เดี๋ยวมาได้เนาะวันนี้เนาะ
ไอ้จะเอาเมียบัดเลิกสมควรดีเลือกเขาบ่ใจเอากันกระบอกปีสองปีเขาจะเอากะละโกมเจนจีวีถ้าได้เมียบาดีจะกินแหนงแปงไฟกับบ้านเมืองบาเดียวเป็นบ้านเมืองสามัยไว้อกกะไว้ใจภัยแต่กะบาได้ปะใส่เมียบาจ้างกินจ้างใจมันจะตุกใจอายที่ลุน
เจ้า อ๋อต้องเลือกดีๆเนาะ น้องอี้ได้ปะ
จะว่าเท่ากะบาเท่าจะว่าแก่กะบาแก่ละจะฮือมันแน่น้องได้สามสิบไปอายชัยวัดละเขาได้เต้าใดจะขอถามป้อใจจะเท่ากะบาเท่าละแกงออมานกและแกงแค่นกเขาว่าเจ้าจะตัดใจเมาละเป็นแม่เฮือนเจ้าเจ้า
เอายางก่อนเรื่องพ้นกาว่ายิงเนี่ยนะให้มาขอโอดเด้อช่อนนี้เนาะ
จีบ ก็ละน้อง
กำนักกูก็สาวเจียของบะเมียขันทรถนะบะว่าปะชนนะว่าคือไอ้เสียใครบางไอ้ชัยวัดนี่มีมีงตีหน่อยจะไปแมงใส่ไฟเสียหายกเด็ดขาดจะไปนะแม่นะกูนะแหกำนะบ่มีป้อมนะพักจีนะป้นยังเอาใส่ลาบข้ายังนะเป็นบ้าใส่อยู่กับว่าว่ามันตึงบ่เอาเด็ดขาดนะตึงบ่เอาตังเมีย
อ๋อบ่มีอีก อ๋อบ่มีเมื่อแจ้กะเจ้า
ยังไม่มี ก็ไม่นะเปื้อแข่งนะแข่งน้อยนะเปื้อปีนะข้ามบักกูกันเรื่องนี้เดี๋ยวตัวไอ้จะเสียไปฟังนะเอาอย่างนะผัวผู้นะเมียเมียกำเดียวจะเสียจะไปแม่อย่างอันนะก่อนเอาว่าอีนายจังซอตึงมานังไอ้จะรอก้าตัวเต้านั้น ก็อย่างอีอย่างแฟนกันนี่นะ อะไรนั่ง
ก็เอาเมียไอ้ก็เลือกเอาเต้าพม่าสาวมีปะเลิกก็ไอ้จะเลือกเอาไผ่จะเอาเมียเจ๊กก็จะเอาเมียไทยก็จะเอาเมียใหญ่ก็จะเอาคนน้อยก็เอาคนละต่างชาติต่างศาสนาที่พวันนี้กากะบะใจใหญ่น้อย
อ่า อ่า
จะเอาอย่างใหญ่จะเอาอย่างน้อยเต้านาพี่น้อยก็ม
อะอย่างใหีญ่ๆน้อยๆอ๋อหน้าผากยะ
หน้าผาก ไอ้จะเอาเมียไอ้ก็เลือกเอาเตอละสาวเมียปะเลิกก็ไอ้จะเลือกเอาไผ่จะเอาเมียเจ๊กก็จะเอาคนไทยจะเอาคนใหญ่ก็เอาคนอ้วนเอาคนต่างชาติต่างศาสนาที่พวันนี้การธรรมดาล้วนล้วน
เอา เอาแย่ดีกันเนาะ
จีบเจ้า ก็ละน้อง
กะจากเอานาเมียยังกูสีหลอกสีเลนะว่าจากเอานาเมียแค่นะเปิดลูกกติดลังนะใจนะขอไอ้บะใจเอนกติดตังนะไม่จะเอาทำเป็ดติดตั้งอตีจอดก็เอาหัวที่นะไม่จะเนียเข้าดงอนีลากสังคมนะวุ่นวายตังนอกเมานะไม่ยิงนะอายจะกลัวบอกจะบอกบัลลอดกำลุนนะกลัวมันบัลลอดกำลุนเนี่ยมาเอาเมียแบบนี้เนี่ยนะเออ
เจ้า อ๋อ
กะลงตัวกะลืมมาตายกะลงกายกะลืมมาเท่านะว่าจะเอาละพระเจ้ากะยกจิตนะคืนส่งซ้ำนะแม่ขนาดหน้าโอกะนุนนุนเรื่องบาปเรื่องบุญเอาไว้ก่อนเจ้าพ่อกะตั้งลุ่มมาหันนะแมงอีมอมไอ้กะตึงไข่งอมไปแห่ชัวเจ้าเจ้า
เอ๊ะมันบัดถึงเวลาตะนะโอ้ย
จีม อะไรน้อง
ตามองตาสายตาเราจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ
ตาไม่เฮ เออ ให้อันละว่า
กับมันก็ไม่กลับ
บักกับเนาะ
โลมันก็ไม่ล้มมาที่หัวเป็นปมและจะได้เข้าได้
โอ้
ดุกดิกระดุกดิกเข้าไป
ยังนะ
ดุกดิกระดุกดิกเข้า
ดิกเข้าไป
ถ้ามันเข้ารับบัดได้ก็คือเอาลิ้นพยาตัว
โอ้โหโหโห
ตามองตา
เลี้ยมายังนะ
สายตาเราจ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ
อัลลาวา
กับมันก็ไม่กลับ
โอ้
โลมันก็ไม่โลมาหัวมันละเป็นปมละจะได้เข้าได้ ดุกดิกระดุกดิกเข้าไป
ไม่ยัง
ดุกดิกดุกดิกเข้าไปลูกไผ่หัวไผ่เปิงใจเจนลำเจ้า
นั่นแหละอันนี้นะอันนี้นะ วันโล
จีม
อะยังเป็นดุกดุกดิกดิก
ก่อนละน้อง
อ้าว ตามองตาม
เอ๊ะ
สายตาแล้วก็จ้องนะมองก็น่ารู้สึกเสียวซ่าน
เจ้า
หัวใจ
หัวนม
จะว่ากำนะพี่ก็ไม่กำจะว่าล้มนะมันก็ไม่ล้มละไอหัวเป็นปมแล้วมันจะได้นะเข้าได้
ไม่กับ เออ
อะดุงอะดิงอะดุงอะดิงนะเข้าไป
อาละวะ
อะดุงอะดิงอะดุงอะดิงนะเข้าไปก่อนมาเข้านะมาได้ก็เอาน้ำลายเข้าตา
เอ๊ะเนาะ
ไอ้ยังมันสูบรถ
อ๋อ
หัวเนี่ยเออ นี่กะ กะตามองตากะสายตาแล้วก็จ้องนะมองกันนะรู้สึกเสียวซ่าน หัวใจ
หัวนม
จะว่ารังนะพี่ก็ก็ไม่รัง
ไม่รัก
จะว่าหลงนะพี่ก็ไม่หลงรักไอ้หัวเป็ดโปมแล้วมันจะได้นะเข้าได้ กระดุกกระดิ่งกระดุกกระดิ่งนะเข้าไป
อาละวะ
ดุกดิกดุกดิกเข้าไปของงัวของควายนะไอ้ก็ใช่มาแล้ว
โอ้อย่าไปเลยเด้อ
ไอ้ยังก็ใช่บ้องคอเข้ามาหน่ะโอ้ย
วันนี้มาสักตาหัน แต่เล่าสาวเจ้าบ้านเราใครโทรใครหันจะได้มาทำมาตัวอ้ายแถมกำ
เออ เจ้า ซอย
จะถามบ้านเดิมถิ่นฐานแต่เล่าต่อว่าตัวอ้ายอยู่สารป่าตองหัวใจเจ้ามอนจะถามก่อนเจ้า
เออ จำได้เนาะ เออ
บ้านของอ้ายอยู่ตั้งใดกันเล่าก้อยบอกน้องเนาแม่ยิง
ปุ่น อยู่บนดินหล่ะค่ะตักแดด
เอ๊ะแหนก็อู้ดีๆกะ บ้านไข่ก็ตักแดดหมดอ่ะ
อ๋อลืมไปโอเล่นมาได้ อ่า มันโอเล่นน้อยเดียว
จะถามต่างบ้านของอายแต่แล้วเจ้าบ้านเราน้องจะเป็นต้องถาม บ้านตัวถิ่นเดิมแหมกำอยู่สันป่าตองจะแม่นก็เจ้า มันจะเลี้ยวซ้ายก็ว่าจะเลี้ยวขวาเออกูกะลาบอกมาก่อนนั้น
เดี๋ยวกันเนาะ
เดี๋ยวนะ
ซื้อไปเนาะเฮ
ฮะ บ้านตัวไปตังใด
อ๋อเดี๋ยวบอกเหรอ
ก็ละน้อง
กระจะกระเจียงไม่ลงไปแข่งดงไปตามถนน